เจริญธรรมค่ะ กรัตชั้นมสองค่ะ
น้ำตาลชั้นมสองค่ะ วันนี้ได้ เอ่อทำงานที่สวนอาลองนินค่ะ สวนอาลองนินเป็นสวนที่ปลูกผักอย่างผสมผสานค่ะ มันจะมีพวกไม้อายุยาวอายุสั้นค่ะ มันจะมีทั้งคะน้ากะหล่ำบรอกโคลีดอกแค มีขี้เหล็ก แล้วก็มีอะไรเยอะแยะมากค่ะ มันเยอะจนจำไม่ได้หรอกค่ะ ส่วนงานที่ได้รับมอบหมายก็คือ ถอนหญ้าค่ะ ในตอนการถอนหญ้านี้พวกหนูก็ได้ช่วยกันเก็บผักพวกผักขม ตำลึง ไชยา แล้วก็มะเขือค่ะ ผักที่เก็บไปในวันนี้นะคะ ก็จะเอาไปที่โรงครัวเพื่อที่จะเอาไปทำเป็นอาหารให้ชาวชุมชนกินแล้วก็เอาขึ้นศาลาค่ะ ส่วนพืชที่ยังเจริญเติบโตไม่เต็มที่ก็จะใส่ปุ๋ยแล้วรอเก็บผลผลิตในช่วงต่อไปค่ะ
ค่ะ หลังจากที่พวกเราได้ทำงานเสร็จแล้วนะคะ พวกเราก็ได้ไปสรุปสภาวธรรมกับท่านสมณสิกขมาศนะคะ
ค่ะก็ประทับใจผู้ใหญ่ค่ะ วันนี้มาเยอะกันดี
ได้ทั้งความฮาแล้วก็ได้ได้งานด้วยกับ
ก็แต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มมานี่รู้สึกว่าครื้นเครงดิฉันว่ามีความอบอุ่นเอ่อ อุ่นใจว่าพวกเราเนี่ยเห็นแล้วว่า สุดยอดเลย เวลารวมหมู่รวมกลุ่มขบวนการ เป็นอะไรที่ไม่ธรรมดาเลยค่ะ ก็ขอบคุณทุกท่านมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
สาธุ
การจัดกิจกรรมวันบวรเนี่ย มันมีความ สามัคคี มีความกลมเกลียวกันนะคะ ระหว่างเด็กกับผู้ใหญ่มากขึ้นนะคะ ก็ สิ่งที่ทำในวันนี้นะคะ สิ่งที่เห็นในวันนี้ก็รู้สึกอบอุ่นนะคะ ก็ยินดีที่ได้มาร่วมงานกับเด็กๆ ทีมนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ
อาทิตย์ที่แล้วหลวงปู่พูดในรายการโสเลบอกว่าภูมิใจมาก แล้วก็หลวงปู่ภูมิใจที่สร้างงานงานของท่านก็คือการสร้างคนนะคะ ให้เป็นคนที่เสียสละแล้วก็ ละตัวตนมาเข้าหมู่เข้ากลุ่ม แล้วก็สามัคคีกันนะคะ แล้วก็งาน กสิกรรมก็ขับเคลื่อนไปได้ดีมาก มีหลายอย่างในสวนนี้นะโอ้โหเดินไปมีแต่ของกินนะคะ ก็เป็นเรื่อง ความสำเร็จนะคะของพวกเราทุกคน
ถ้าผู้ใหญ่ผู้ใหญ่มีใจเป็นวัยรุ่นเนี่ย ผู้ใหญ่จะแข็งแรงใช่ไหมแล้วผู้ใหญ่มีความรับผิดชอบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่มีประสบการณ์ ก็จะทำงานได้ดี จะพา ยิ่งจะพาเด็กทำงานได้ดีอ่าจะถ่ายทอดให้เด็กได้อะไรอย่างเงี้ยนะช่องว่างมันก็จะลดลงอย่างเงี้ยอ่าเราก็จะมีผู้สืบทอดได้มากขึ้น
อาตมามีความรู้สึกว่า อินทรีย์วัตถุหรือว่าของที่เราไม่ได้ใช้ในบ้านลาดเนี่ยเลี้ยงดูชาวบ้านลาดได้ ถ้าเราบริหารจัดการดีๆ นะเราสามารถเอาทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามีอยู่เนี่ยเอามายำทำเป็นปุ๋ยแล้วก็ใช้ในงานศิกรรม อาจจะถึงขั้นเพียงพอซะด้วยซ้ำไป ถ้าไม่พอ เราก็ไม่กลัวเพราะเรามีโรงปุ๋ยใหญ่อยู่ใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นการทำห้าสอตรงนี้อาตมารู้สึกเออมันมันเข้าท่า
หวังจะยิ่งว่านะ นักเรียนคงเห็นคุณค่าในการทำงานครั้งนี้แล้วก็ ขอให้ ความสามัคคีนะความกระปรี้กระเปร่า นะแล้วก็โรงงานแต่เช้าแบบเนี้ยของเรียนชั้นม สองเนี่ย ขอให้ยั่งยืนตลอดไปนะจะได้เป็นขวัญกำลังใจให้กับนักเรียนชั้นอื่นๆเขาด้วยนะ ก็ขอเกริ่นกล่าวเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกคน
ค่ะสำหรับพวกเรากลุ่มมันม่วง วันนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน เจริญธรรมค่ะ บ๊ายบาย